โชคของฮัน ฮันทำงานรับใช้เจ้านายของเขามาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้ว และในที่สุดเขาก็กล่าวกับเจ้านายของเขาว่า นายท่าน ถึงเวลาของผมแล้ว ผมควรจะกลับบ้านไปหาแม่ได้แล้ว ช่วยจ่ายเงินค่าจ้างให้ผมด้วยครับ เจ้านายของเขาก็กล่าวว่า เจ้าเป็นคนซื่อสัตย์และทำงานดี เจ้าควรจะได้รับเงินค่าจ้างอย่างงาม แล้วเขาก็มอบแท่งเงินขนาดใหญ่เท่าศีรษะของเขาให้แก่ฮัน พอฮันได้รับแล้วฮันก็ดึงผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋าเสื้อออกมา วางแท่งเงินลงไปในผ้าแล้วเหวี่ยงมันพาดบ่า แล้วก็ออกเดินทางมุ่งหน้ากลับบ้าน ขณะที่เขาเดินต่อไปเรื่อยๆอย่างเกียจคร้านนั้น โดยที่เขาก็ลากเท้าเดินไปเดินมา เขาก็เห็นชายคนหนึ่งซึ่งอยู่บนหลังม้า แบบม้าสง่างาม เหยาะย่างมาด้วยท่าทางร่าเริง อ่าฮันร้องมาเสียงดัง ช่างดีจริงๆเลยที่ได้ขี่บนหลังม้า เขานั่งอยู่บนนั้นอย่างกับนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่บ้านตัวเอง เขาไม่ต้องเดินสะดุดก้อนหิน รองเท้าก็ไม่พัง และถึงอย่างนั้นก็ยังเดินทางต่อไปได้โดยที่เขาแทบไม่รู้ตัวด้วยเลย ชายที่อยู่บนหลังม้าก็ได้ยินเข้าแล้วพูดว่า ฮัน ถ้าอย่างนั้นทำไมนายถึงเดินทางด้วยเท้าล่ะ อ๋อ ฮันเอ่ย ฉันมีของต้องแบกนะ มันเป็นก้อนเงินแน่นอนแหละ แต่ว่ามันก็หนักจนทำให้ฉันเนี่ยยืดคอตั้งตรงไม่ได้เลย และก็น่าเศร้าที่มันทำให้ฉันปวดไหล่ นายจะว่าไงเราถ้าเราแลกกัน ชายบนหลังม้ากล่าว ฉันจะยกม้าให้นาย แล้วนายก็ยกแท่งเงินให้กับฉัน ด้วยความจำใจอย่างยิ่ง ฮันบอก แต่ฉันจะบอกอะไรให้อย่างนะนาย นายจะเจอกับงานที่น่าเหนื่อยล้ามากที่ต้องลากมันไปด้วยนะ ชายบนหลังม้าลงจากม้าแล้วก็เอาแท่งเงินไป แล้วช่วยฮันขึ้นขี่ม้า แล้วก็ส่งบังเหียนให้ไว้ในมือของฮันแล้วบอกว่า เวลาที่นายต้องการอยากให้ม้าของนายไปเร็วๆ นายต้องตบริมฝีปากดังๆ แล้วร้องว่า จิบ ฮันรู้สึกยินดีปรีดาเมื่อนั่งลงบนหลังม้า และขี่ม้าออกไปอย่างร่าเริง ผ่านไปสักพักหนึ่งเขาก็คิดว่าเขาน่าจะไปให้เร็วกว่านี้อีกสักนิดนะ ดังนั้นเขาจึงตบริมฝีปากตัวเอง แล้วร้องว่า จิบ แล้วหลังจากนั้นเจ้าม้าก็ออกวิ่งเต็มฝีเท้า แต่ทันใดนั้นเอง ก่อนที่ฮันจะรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ ร่างของเขาก็ถูกเหวี่ยงลงจากหลังม้า ตกลงไปในคูน้ำข้างถนน และม้าของเขาก็คงวิ่งหนีไป แล้วหากคนเลี้ยงวัวที่กำลังเดินจูงวัวผ่านมาพอดีไม่ได้หยุดม้าเอาไว้ ฮันรู้สึกตัวในเวลาไม่นาน แล้วก็ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เขารู้สึกโกรธจนปลงตก แล้วเอ่ยกับคนเลี้ยงวัวว่า การขี่ม้านี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลย เมื่อคนเราต้องขี่เจ้าม้าอย่างนี้ มันก้าวขาเสียหลักแล้วเหวี่ยงร่างของเขาจนแทบจะคอหัก อย่างไรก็เถอะ ตอนนี้ผมปลงมาแล้ว และจะไม่ขี่อีกแล้วด้วย ผมชอบวัวของคุณมากกว่าเสียอีก เราสามารถเดินตามแม่วัวไปด้วยกันได้อย่างสบายๆ และมีนม มีเนย มีชีส เป็นการแลกเปลี่ยนได้ทุกวัน ผมต้องให้อะไรแลกเปลี่ยนถึงจะได้วัวอย่างนั้นนะ แม่ คนเลี้ยงวัวกล่าว ถ้าคุณชอบมันมากนักแล้วก็ ผมจะแลกวัวของผมกับม้าของคุณ ตกลงฮันกล่าวอย่างร่าเริง แล้วก็คนเลี้ยงวัวก็กระโดดขึ้นหลังม้าแล้วควบม้าจากไป ฮันนั่นเองจูงวัวของเขาไปอย่างเงียบๆและคิดว่าการแลกเปลี่ยนของเขาช่างเป็นโชคที่ดีจริงๆ ถ้าฉันมีขนมปังสักชิ้นหนึ่งนะและฉันก็น่าจะหาได้ด้วยฉันก็จะกินขนมปังกับเนยและก็ชีสเมื่อไหร่ก็ได้ที่ฉันต้องการ และเมื่อฉันกระหายฉันก็จะรีดนมวัวของฉันแล้วก็ดื่มนมวัวได้ จะมีอะไรที่ฉันอยากได้ไปกว่านี้อีกนะ เมื่อเข้ามาถึงโรงแรมเขาก็หยุดพักกินขนมปังทั้งหมดที่เขามีและใช้เงินเพนีสุดท้ายจ่ายค่าเบียร์ไปหนึ่งแก้วจากนั้น เขาก็จูงวัวของเขาตรงไปยังหมู่บ้านของแม่เขา และอากาศก็เริ่มร้อนอบอ้าวขึ้นเมื่อถึงเวลาเที่ยงกระทั่งเข้ามาถึงบริเวณทุ่งกว้างซึ่งเขาคงต้องใช้เวลาเดินข้ามนานกว่าหนึ่งชั่วโมง และเขาเองนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าจะร้อนมากๆและกระหายน้ำมากจนลิ้นของเขาติดกับเพดานปาก ฉันจะหาทางบรรเทาอาการนี้ได้อย่างไรนะเขาคิดตอนนี้ล่ะฉันจะรีดนมวัวเพื่อที่จะดับกระหายดังนั้นเขาจึงผูกวัวไว้กับตอไม้และถือหมวกหนังของเขาไว้รองน้ำนม แต่ก็ไม่มีน้ำนมไหลลงมาสักหยดเลย ในขณะที่เขากำลังพยายามแสวงหาโชคอยู่นั้น แล้วก็จัดการกับภารกิจด้วยความงุนง่านเต็มทีเจ้าสัตว์ที่รู้สึกไม่สบายตัวก็เตะเขาเข้าที่หัวจนเขาล้มลงและเขาก็นอนหมดสติลงอยู่ตรงนั้นอยู่ครู่หนึ่ง โชคดีที่ไม่นานนักก็มีพ่อค้าเนื้อสัตว์ผ่านมาโดยที่มีหมูตัวหนึ่งอยู่บนรถเข็น เกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือพ่อหนุ่ม พ่อค้าเนื้อสัตว์เอ่ยถามขณะที่ช่วยพยุงเขาลุกขึ้น ฮันบอกว่า เกิดอะไรขึ้นแล้วพ่อค้าเนื้อสัตว์ก็ส่งกระติกน้ำดื่มให้พร้อมพูดว่านี่ไง ดื่มให้สดชื่นซะละวัวของนายมันไม่ให้น้ำนมแก่นายหรอกเพราะว่ามันเป็นวัวแก่ไร้ประโยชน์แล้วนอกเสียจากว่าจะส่งไปโรงฆ่าสัตว์ นั่นไงนั่นไงฮันกล่าวใครจะไปคิดเล่าถ้าฉันฆ่ามันแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรฉันไม่ชอบเนื้อวัวเนื้อมันไม่นุ่มพอสำหรับฉันถ้าตอนนี้มันเป็นหมูแล้วก็ฉันคงจะทำอะไรกับมันได้บ้างอย่างน้อยก็อาจจะเอาไปทำไส้กรอกได้ อย่างนั้นเนอะ เพื่อทำให้นายพอใจฉันยอมที่จะแลกเปลี่ยนกับนายก็ได้นะฉันจะแลกหมูกับวัวของนาย ขอสวรรค์จงประทานพรให้กับความใจดีของนายด้วยเถิดฮันบอก ขณะที่เขามอบวัวให้กับพ่อค้าเนื้อสัตว์เนี่ย แล้วก็เอาหมูออกมาจากรถเข็นแล้วก็จูงมันไปโดยถือเชือกจูงที่ผูกไว้ที่ขาของมัน จากนั้นเขาก็เดินทางต่อและทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนกับว่าจะเป็นไปในทางที่ดีสำหรับเขา เขาได้ประสบโชคร้ายมาบ้างแน่นอนแหละแต่ว่าตอนนี้ เขาก็ได้รับการตอบแทนทุกสิ่งเป็นอย่างดีอีกครั้ง คนต่อมาที่เขาได้พบก็เป็นชายชาวบ้านคนหนึ่งอุ้มห่านสีขาวลักษณะดี ชาวบ้านคนนั้นหยุดแล้วก็ถามว่า ถามว่าตอนนี้กี่กี่โมงแล้วล่ะท่าน แล้วฮันก็เล่าให้เขาฟังทั้งหมดเกี่ยวกับโชคดีของเขาแล้วเขาก็แลกเปลี่ยนสิ่งดีๆมากมายหลายอย่างได้อย่างไร ชายชาวบ้านผู้นั้นบอกว่าเขากำลังจะพาห่านเนี้ยไปเข้าพิธีชำระบาปลองจับดูสิเขาว่ามันหนักแค่ไหนและอายุยังแค่แปดสัปดาห์เท่านั้นเอง ใครก็ตามที่เอามันไปอบกินอาจจะเฉือนไขมันจากมันได้เยอะเลยทีเดียว มันดูดีและน่ากินมากเลยล่ะ นายพูดถูกฮันบอกขณะที่เขาชั่งน้ำหนักมันกับมือแต่หมูของฉันก็ไม่ใช่เล็กๆนะ ในขณะเดียวกันชาวบ้านคนนั้นก็เริ่มทำหน้าเคร่งขรึมแล้วก็ส่ายหน้า โถ่เอ้ย เพื่อนยากเจ้าหมูของนายอาจจะพาให้นายลำบากในหมู่บ้านฉันเพิ่งออกมา หมูของคหบดีถูกขโมยไปจากคอกฉันกลัวแทบแย่ตอนที่เห็นนายการที่นายได้หมูของคหบดีมามันจะแย่มากเชียวละถ้าเขาจับนายอย่างน้อยที่สุดที่พวกเขาจะทำก็คือโยนนายลงไปในสระน้ำที่ใช้เลี้ยงม้า ฮันผู้น่าสงสารตกใจมากแล้วก็กลัวจนน่าเศร้า นายผู้ใจดีเขาร้องโอดครวญได้โปรดช่วยผมพ้นจากความลำบากนี้ด้วยเถิดนายรู้จักเมืองนี้มากกว่าฉันเอาหมูของฉันไปแล้วอาหารของนายให้ฉัน ฉันควรจะมีข้อต่อรองอะไรบ้างนะชายชาวบ้านบอก แต่ยังไงก็เถอะฉันจะไม่บีบบังคับนายมากนักหรอกนะเพราะว่านายตกที่นั่งลำบากต่อจากนั้นเขาก็รับเชือกมาถือไว้กับมือแล้วก็พาเจ้าหมูเดินไปตามข้างทางในขณะที่ฮันเองก็ออกเดินทางมุ่งหน้ากลับบ้านต่อโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไร ในที่สุดเขาคิดฉันได้ข้อเสนอแลกเปลี่ยนที่ดีที่สุดอย่างแรกเลยต้องอบส่วนไขมันห่านแล้วก็เก็บไว้ใช้หกเดือนและขนนกสีขาวสวยงามทั้งหมดนั่นฉันก็จะเอายัดใส่หมอน แล้วฉันก็จะมั่นใจว่าฉันจะนอนหลับสนิท โดยที่ไม่ต้องกระสับกระส่ายแม่ฉันจะดีใจแค่ไหนกันนะ เมื่อเขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านสุดท้ายเขาก็เห็นว่าช่างทำโม่หินพร้อมกับกงล้อกำลังทำงานไปแล้วก็ร้องเพลงไป ฮันยืนดูอยู่สักครู่หนึ่งและสุดท้ายก็กล่าวว่าท่านต้องร่ำรวยแน่ๆช่างโม่หินดูเหมือนว่าท่านจะทำงานอย่างมีความสุขนะ ใช่แล้วเขาตอบ งานของฉันน่ะค้าขายเจริญรุ่งเรืองช่างโม่หินที่ดีไม่มีวันล้วงมือลงไปในกระเป๋าแล้วก็ไม่เจอเงินอยู่ในนั้นแน่นอน ว่าแต่เจ้าเอาอาหารแสนสวยนั้นมาจากไหนกัน ฉันไม่ได้ซื้อหรอกแต่ว่าแลกหมูเพื่อเอามันมาน่ะ แล้วท่านเอาหมูมาจากไหนเหรอ ฉันแลกกับวัวมาแล้ววัวล่ะ เออฉันแลกกับม้าแล้วม้าล่ะ ฉันยกแท่งเงินขนาดใหญ่เท่าหัวฉัน แลกกับม้าแล้วแท่งเงินล่ะอ๋อฉันทำงานหนักมาตั้งเจ็ดปีแหละ นายก็ประสบความสำเร็จดีในโลกปัจจุบันนี้นะช่างโม่หินพูดตอนนี้ถ้านายสามารถหาเงินในกระเป๋าได้เมื่อไรก็ตามที่นายล้วงมือลงไปในทรัพย์สมบัติของนายก็จะงอกเงยขึ้นมาจริงด้วยแต่จะทำได้ยังไงอ่ะ นายต้องมาเป็นช่างโม่หินเหมือนฉันเขากล่าวนายต้องการแค่หินไว้โม่เท่านั้นเองส่วนที่เหลือมันก็จะมาเองเอ้าก้อนนี้ไงสึกกร่อนนิดหน่อย ฉันไม่ขออะไรตอบแทนที่มีค่ามากไปกว่าห่านของนาย นายจะซื้อไหมล่ะ ท่านถามคำถามอย่างนั้นได้ยังไงฮันบอก ฉันน่าจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกถ้าฉันได้เงินเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันล้วงลงไปในกระเป๋าของตัวเองฉันจะยังต้องการอะไรอีกเล่าเอ้าเอาห่านไป <laughs> เอาล่ะ ช่างโมหินพูดขณะที่เขามอบหินขรุขระธรรมดาธรรมดาที่อยู่ใกล้ตัวเขานี่เป็นหินที่มีค่ามากจงลงมือทำแต่จัดการมันอย่างฉลาดนะแล้วนายจะสามารถใช้มันทำที่ตัดเล็บได้ ฮันรับก้อนหินแล้วก็ออกเดินทางต่อด้วยความสบายใจ ดวงตาของเขาก็ส่องประกายมีความสุขและเขาก็พูดกับตัวเองฉันต้องเกิดมาตรงกับเวลาโชคดีแน่ๆเลยเนี่ยทุกอย่างที่ฉันต้องการหรือว่าปรารถนาได้เข้ามาหาฉันเอง ช่วงเวลาระหว่างนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย ด้วยความที่ว่าเขาเดินทางมาตลอดตั้งแต่ฟ้าสางเขารู้สึกหิวอีกด้วยเนื่องจากเขาได้ใช้เงินเพนนีสุดท้ายไปด้วยความยินดีที่ได้วัว ท้ายสุดเขาก็ไปต่อไม่ไหวอีกแล้วและก้อนหินก็ทำให้เขาเหนื่อยมาก เขาเดินลากสังขารของตัวเองไปถึงข้างสระน้ำเพื่อที่เขาจะอาจจะได้ดื่มน้ำอะไรสักหน่อย และพักสักครู่ดังนั้นเขาก็เลยวางก้อนหินไว้ข้างตัว เขาตรงริมตลิ่งอย่างระมัดระวัง แต่ขณะที่เขาก้มตัวลงไปเพื่อดื่มน้ำเขาก็ลืมมันและผลักมันลงไปนิดนึง แล้วมันก็ตกตุ่มลงไปในสระ เขามองมันจมลงไปใต้น้ำลึกที่สีใสอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ผุดลุกขึ้นด้วยความยินดีและทรุดตัวลงคุกเข่าอีกครั้ง ขอบคุณสวรรค์ด้วยน้ำตาคลอเบ้าในความเมตตาที่นำพาเอาของน่ารำคาญสิ่งเดียวของเขานั้นออกไปเจ้าก้อนหินหนักน่าเกลียด ฉันมีความสุขอะไรอย่างนี้เขาร้องไม่เคยมีใครโชคดีมากๆเท่าฉันเลยจากนั้นเขาก็ลุกลุกขึ้นด้วยจิตใจที่ผ่อนคลายเบิกบานแล้วเดินต่อไปโดยปราศจากความกังวลใจในทุกสิ่งจนกระทั่งถึงบ้านแม่ของเขา และบอกเล่าให้นางฟังถึงความง่ายดายของถนนที่จะนำไปสู่ความโชคดีของเขานั่นเองครับ พูดคุยกันท้ายเรื่องนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยฟังเนี่ยพอมาฟังเรื่องนี้ก็อาจจะรู้สึกว่า จะมองว่าฮันเป็นคนซื่อ ก็ย่อมได้หรือว่าจะมองว่าฮันเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกก็ย่อมได้ใช่ไหม แต่ผมอยาก อยาก สานต่อมากกว่าว่าถ้าแม่เขาได้ยินเรื่องนี้แม่เขาจะพูดว่ายังไง <laughs> ก็ประมาณนี้ครับก็หวังว่าจะสนุกกับนิทานก่อนนอนครับแล้วไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนฝันดีครับ